สวัสดีค่ะ มื้อนี้พ้อกันอยู่ที่ศาลพันท้ายนรสิงห์จ้ะ เราจะพากันมาไหว้ขอพรพ่อพันท้ายนะคะ ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศรอบนอกค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะ ก่อนจะเข้าไปนะคะ ก็ต้องถอดรองเท้าก่อน แล้วเราก็มาบูชาตรงนี้มีสแกนพร้อมนะคะ ผู้ใดบ่มีเงินสดนะคะ บูชาธูปเทียนดอกไม้ค่ะ เราก็จะมาจุดเทียนกันก่อนนะคะ จุดเทียนจุดธูปกันก่อน พอไหว้ขอพรกันแล้ว เราก็จะไปติดแผ่นทองนะคะ ขึ้นมาด้านบนจ้า บรรยากาศก็ดีดีนะคะ ลมเย็นตลอดเลยค่ะ
เออพูดไปพูดมา แกงแพะ
นะคะ ตอนนี้เด็กน้อยกับย่าเพิ่นก็พากันติดแผ่นทองกันอยู่ค่ะ ติดแผ่นทองแล้วเดี๋ยวเราก็จะพากันไปด้านหลังต่อนะคะ ไปตรงลานประหารจ้ะ
มาความจะผ่านอะไรแต่ใครทำถึงร้อยแล้วก็มีของแจก
ใช่
เออสำหรับเป็นเจ้าภาพ
สร้าง
สร้างหลังคากันแดดกันฝนเนี่ย
ครับ
ครับ
มองกล้องเลยค่ะ มองกล้องหน่อย อ้าว พอแล้วค่ะ
ย่างไปอีกจักหน่อยนะคะ ด้านหน้า บรรยากาศรอบนอกนี่ก็คือดีตลอดเลยนะคะเนี่ย นะคะ มาถึงแล้วนะคะ จะเป็นศาลค่ะด้านหน้านะคะ จะมีศาลแล้วก็จะมีแบบบูชาดอกไม้หลายอย่างเลยค่ะ พอดีมาตรงลานประหารนะคะ อ่า ปรับปรุงอยู่ค่ะ ก็เลยเข้าไปไหว้ข้างในบ่ได้ ก็เลยได้ถ่ายแค่รอบนอกนะคะ เราจะพากันเข้าไปเดินเล่นธรรมชาติ ป่าชายเลนจ้า เป็นจั่งใดคะบรรยากาศดีบ่ เป็นคลองนะคะ เราจะย่างข้ามสะพานไปตรงนี้ล่ะค่ะ ถือกล้องไปนำย่างไปนำนะคะ จะเป็นพากันไปไสเบิดแล้ว เงียบเลยค่ะ ย่างนำก้นเขาไปเลยอ่า นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่าตรงนี้นะคะปลาก็หลายค่ะ สามารถเอาอาหารมาให้ปลาได้นะคะ จะเป็นสะพานแบบนี้ค่ะ ย่างไปได้หลายทางนะคะ ทะลุหากันค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินกลับแล้วนะคะ เบิ่งติล่ะค่ะ คืออากาศนี่ร่มเย็นแรง มีลมเบาๆตลอดเลยนะคะ พาเด็กน้อยมาย่างเล่นค่ะ ตอนนี้ก็คือจะกลับกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเรือต่อจ้า ไปเลย ตรงนี้จะเป็นทางออกแล้ว นะคะ เดี๋ยวเราจะไปตรงเรือโบราณจ้ะ น้ำพุ นะคะเรือโบราณนะคะ ลำใหญ่คักขนาดเลยจ้ะ พุ่นเด็กน้อยเพิ่น พากันเบิ่งบ่เคยเห็นจ้ะพุ่นน้อยน้อยก็ดื้อคักนะคะ พุ่นย่า ย่างกับหลานน้อยพุ่น บอกเลยค่ะว่าผู้ใดอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็สามารถ แวะมาไหว้ขอพรได้แวะพากันมานั่งเล่นได้นะคะ คือมีหลายจุดให้เรานั่งเล่นแรงค่ะตรงนี้ เบิ่งติล่ะค่ะ ให้เบิ่งเลยค่ะ จะถ่ายช้าๆนะคะ เบิ่งรอบนอกเลยค่ะ เรือลำใหญ่แรงจ้ะ พอเบิ่งเรือแล้วนะคะก็พากันย่างกลับค่ะบรรยากาศด้านนอกนะคะเบิ่งติล่ะค่ะจะมีศาลาให้นั่งเล่นนะคะ ผู้ใดอยากมานั่งเล่นพักผ่อนยามวันหยุดนะคะ มาไหว้พระขอพรทำบุญกันแล้ว ก็พากันมานั่งเล่นพักผ่อนได้นะคะ อ่าตอนนี้เราก็กลับกันแล้วนะคะขากลับก็จะพากันมาถ่ายรูปกับไก่ก่อน เป็นว่าจบคลิปวันหยุดวันนี้ค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็แวะมาได้นะคะ ผู้ใดมักคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ